คุณจะบอกผมเท่าไหร่คุณก็บอกไปเลย
องค์นี้เนี่ยตั้งใจจะปล่อยเป้สัก250,000
ก็ลดหน่อยแล้วกัน
หน่อยหนึ่งก็500
ในหนังพระแท้คนเก๊อ่ะมันมีองค์หลักองค์หนึ่งคือปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะผมก็เคยเช่าเอ็มมาแล้วแล้วก็ขายไปแล้วพอหนังฉายแล้วอ่ะรู้สึกอยากจะมีเป็นของตัวเองก็เลยมาเช่าอีกรอบเลยนัดผู้ชายคนนี้มาเฮ้ย
นี่เลยวันนี้ก็เอาพระมาให้เป้อีกสักครั้งหนึ่งกล่องเก่าเดิม
นี่กล่องเก่าเดิมเลยเหรอ
ใช่
องค์นี้เลยเหรอ
กล่องนี้หายากกว่าพระอีกเพราะว่ากล่องเนี่ยไม่ค่อยได้เจอส่วนมากจะเจอพระก็ส่วนใหญ่
โอ้โหนี่คือปิดตาจัมโบ้2นะครับอันนี้จะไปเลี่ยมขึ้นคอเลยครับเอ็ม
โอ้จริงป่ะเป้
ตั้งใจจะขึ้นคอเลย
นี่สร้างน้อยนะ
สร้างเท่าไหร่
รุ่นนี้นี่ประมาณ 2,700 องค์นะ
นี่นะครับองค์นี้สภาพสมบูรณ์ครบชัดผงธูปเนี่ยคือยังไงนะเอ็ม
ผงธูปที่เขาไหว้กันเนี่ยเอามาผสมแล้วก็มาทำเป็นมวลสารเพิ่มเติม
แล้วราคาคุณจะบอกผมเท่าไหร่คุณก็บอกไปเลย
องค์นี้เนี่ยตั้งใจจะปล่อยเป้สัก250,000
ก็ลดหน่อยแล้วกัน
หน่อยหนึ่งก็500ลด500หน่อยหนึ่งเอางี้ให้เป้ต่อแล้วกันเปิดอยู่250,000เป้อยากต่อเท่าไหร่เป้ลองต่อดูแล้วกันลองเช็คดูแล้วกัน
22
กูลดต้อง30,000เลยนะ
5 2 3
230,000โอเคลดให้20,000แล้วกัน
ขอบคุณมากนะเอ็มนี่บัตรมีบัตรด้วยเนี่ยที่ภาพประตูเรียบร้อยองค์เดียวกันแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ มีบัตรด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ